อยากมาแชร์ประสบการณ์ที่โดน layoff และได้งานใหม่ในวันรุ่งขึ้นแถมได้แพ็กเกจจากบริษัทเก่า บริษัทที่ฉันเคยถูกเลิกจ้างมาการบอกเนี่ยนะโคตรโหดต้องรู้อะไรบ้างสัญญาณที่เราจะโดน layoff แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการเงินการวางแผนต่อไป ถ้าเรายังหางานทำไม่ได้คือต้องเตรียมตัวยังไง ตอนนั้นน่ะจบโทกลับมาจากสวิตใช่ปะแล้วก็มาทำงานเอเจนซี่โฆษณาได้ประมาณสัก สาม ปีกับบริษัทเนี้ยอยู่ดีๆเว้ยผู้บริหารเนี่ยทุกสัปดาห์เว้ยเขาจะทยอยเรียกหัวหน้าแต่ละแผนกเข้าไปที่รู้เลยชัดเจนเลยคือ ตัดงบทุกแผนก ก็เรียกพนักงานประชุมบ่อยมาก จะถึงเวลาโดน layoff ประมาณสักย้อนกลับไปสัก หก เดือนก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยกลิ่นมันทะแม่งทะแว่งมามันเริ่มแปลกว่ะเราเริ่มรู้ว่ากลิ่นมันทะแม่งทะแม่งใช่ป่ะเราก็เริ่มแบบหา connection และเวลาไปหาลูกค้าที่ไหนหรือทำอะไรเนี่ยเราก็พยายามถามเขาเลยว่าตอนเนี้ยมันมีโอกาสไหมมันอะไรยังไงต้องทำทุกอย่างเงียบเว้ยเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าตอนนั้นรายชื่อเรามันจะอยู่ใน list หรือเปล่าขอบคุณผู้บริหารของบริษัทเก่า คือตอนที่เขาไปเราไปบอกเขาเว้ยเพราะว่าเราต้องเซ็นสัญญาใช่ป่ะเขาก็เหมือนบอกบอกว่าบิวแกต้องไปเริ่มงานที่เนี่ยให้ช้าลงอีกหนึ่งอาทิตย์ เราก็เริ่มแบบเอาละเว้ยบริษัทที่ฉันเคยโดน layoff มาเนี่ยนะการบอกเลิกจ้างเนี่ยนะแม่งโคตรโหดโหดยิ่งกว่า Queen of Tears น้ำตาคือแบบยิ่งกว่า Queen of Tears ตอนเช้าเรียกประชุมทั้งบริษัทเขาเรียกว่า town hall บอกว่าคือการ town hall พนักงานเข้าไป แล้วสิ่งที่บอกเว้ยมีอยู่แค่ไม่กี่ประโยค ขอให้พนักงานทุกคนกลับไปนั่งที่โต๊ะ คอยรับโทรศัพท์ ถ้ามีเสียงโทรศัพท์ ให้วางทุกอย่างที่เป็น asset ของบริษัท วางไว้บนโต๊ะ และออกจากบริษัทภายในหนึ่งชั่วโมง ถ้าเอาทรัพย์สินของบริษัทไปมีความผิดทางกฎหมาย โหพูดแล้วมึงพูดแล้วยังขนลุกอะคือพอกลับมานั่งที่แผนก แล้วมันก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นหลังจากผ่านไปเวลาประมาณไม่ถึงสามนาทีเว้ย แล้วแม่งคือยังไม่ต้องรับโทรศัพท์นะ คือทุกคนแม่งร้องไห้โฮเลยเว้ย คือมันรู้ไงว่า คือถ้ากลับมาได้ยินเสียงโทรศัพท์ แล้วหลังจากนั้นคือมึงวินาศสันตโล คือมันทยอยดังเว้ย โต๊ะสองโต๊ะสามโต๊ะสี่โต๊ะห้าคือแม่งออกไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวกูนั้นมึงมันจุกอะมันเหมือนแบบคนอื่นอะเขายังไม่มีงานเว้ย เรารู้เลยเว้ย แต่มีเราคนเดียวที่เราอะมีทางไปได้งาน แถมยังได้แพ็กเกจจากบริษัทเดิมมาตั้งหลายแสน ทีนี้มาถึงเรื่องที่เราต้องรู้ว่าเวลาเราโดนเลิกจ้างแล้วแพ็กเกจที่เราได้ควรมีอะไร นั่นก็คือเงินเดือนปัจจุบันของเดือนนั้น ก็คือค่าชดเชยตามจำนวนปีที่เราทำงานในบริษัทนั้นๆมา สุดท้ายคือค่าตกใจ ถ้าเขาไม่บอกล่วงหน้าเธอต้องได้ค่าตกใจอีกหนึ่งเดือน แล้วอย่าลืมเรื่อง provident fund แบ่งดูให้ดีๆ ว่าจะเอาในปีนั้นเลย หรือจะแบ่งในการต่อไปได้อีก หก เดือน เพราะไม่งั้นเธอจะต้องโดนเสียภาษีนี้สำคัญมากคือการวางแผนหลังจากที่ได้เงินก้อนหลังจากโดน layoff มาแล้ว แบ่งได้ทั้งหมด ห้า หัวข้อ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน สอง เงินลงทุนและ สาม เงินที่เราต้องเอาไปจ่ายหนี้อะไรต่างๆ สี่ ทำบุญท่องเที่ยวและสุดท้ายก็คือเงินเก็บยามฉุกเฉิน